สวัสดีเช้านี้นะครับ ดู เช้านี้ มาทำอะไรกันเนี่ย ดูดิ ปีนต้นไม้นู่น เป็นว่าเล่นเลย แต่ละตัว เรียกว่าตัวเองเป็นเสือหรือไง ฮะ ปีนต้นไม้อ่ะ ดูดิ ไอ้มืด นู่นอีกตัว นู่น โอ้ นี่ อยู่ข้างล่างนี่ก็มี สวัสดียามเช้าเนาะนะครับ กับการ อยู่ใต้ต้นมะขามนะครับ แล้วก็มีน้องแมว นะครับ อยู่ รอบข้าง ทำอะไรกันก็ไม่รู้ มาแล้ว ขึ้น เล่น บนต้นมะขามมันเต็มเลย ไปเขาเรียกแล้ว ไปแล้ว อย่าทะเลาะกันลงมา ไปแล้ว ดูมันดิ ลงมาเร็ว ไปกิน อาหารกินข้าว ไป ไปแล้ว ไปหมดแล้ว ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะนะครับ ก็มาทักทายกันนะครับ ในบรรยากาศยามเช้าอย่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามา เป็นกำลังใจให้เนาะนะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้ใบมะขามมันร่วงแล้วเนาะนะครับ ก็จะเห็นแต่ฝักมันเนาะนะครับ ใบมะขามเริ่มร่วงแล้วเนาะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ เราก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณนะครับ